สวัสดีครับผมครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูออมจะมีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับปัญหานะครับที่คนใช้ Clipstudio มักจะเจอกันนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่เห็นคนถามมาใน inbox พอสมควรเลยนะ แต่ว่าครูออมจะเอามาเป็นทำเป็นคลิปเลยในการเวลาที่เขาถามแล้วครูออมจะได้ตอบเป็นคลิปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปัญหาแรกคือเวลาเราเราใช้ Clipstudio นะไอตัวเขาเรียกว่าตัว panel ข้างล่างเนี่ยไอตัวที่มันเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง layer เนี่ยมันจะอยู่ข้างบน มันจะทำยังไงให้มันแบบให้มันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะมันสามารถ setting ได้นะครับด้วยการกดตรงนี้นะครับ เป็นสามขีดเนี่ยครับ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ Command Bar นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างบน ถ้าอยากให้มันกลับมาอยู่ข้างล่างนะ ก็กดตรงนี้นะกด มันก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ อย่างต่อมาคือเราต้องการครอบเครื่องมือด้านข้างนะครับแบบว่าเออมันเกะกะนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Tab นะครับ T A B กดหนึ่งทีเนี่ยมันจะทอดข้างๆได้ บางคนแบบเอาเครื่องมือหายนะครับทำยังไงดีกด Tab กลับมาได้นะครับ ทีนี้มันจะมีปุ่มหนึ่งนะที่คนไม่รู้นะครับนั่นคือปุ่มที่ชื่อว่า Shift Tab นะ Shift เนี่ยกด Shift ค้างนะกด Tab กดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับไอ้ตัวไฟล์เห็นไหมเผลอๆไปเอาออกนะซึ่งจริงๆแนะนำให้กดหนึ่งทีนะเพื่อเอาข้างบนออกนะพื้นที่ของโปรแกรมจะได้ยาวขึ้นนะหรือกดสองทีก็ได้ถ้าเกิดถ้าเกิดปกติแล้วพวกไฟล์ที่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับคนที่ใช้ iPad นะแล้วอยากจะกดบ้างนะจะทำยังไงดี เราสามารถไปที่ปุ่ม Windows ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกเนี่ยนะครับ Shift Tab กับตัว Tab ตรงนี้นะ ถ้ากด Shift Tab ปุ๊บอ่า สำหรับบางคนที่มีปัญหาเวลาที่เราลองครอบอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้พวกตระกูลที่เป็น lasso นะครับ แล้วตัวเขาเรียกว่า selection launcher มันหายไปนะครับ เราสามารถที่จะไปกดหาตรงนี้ selection launcher กดปุ๊บมันจะโผล่มานะบางคนใช้บ่อยมากนะ อาจจะเผลอไปกดวิวนี่แหละ แล้วก็ไปดึงมันออกนะครับ ทีนี้มันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือ transform launcher นะครับ ก็คือมันจะถามโอเคกับ cancel ตรงเนี้ยนะ ถ้ามันหายไปให้เราไปที่ view แล้วก็ตรงนี้ transform launcher ตรงนี้นะครับ มีสองตัวนะ selection launcher กับ transform launcher นะครับสองตัวนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บเนี่ยจะโผล่มาเห็นไหม อันนี้สำหรับคนที่ทำ paper หายนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมี paper อยู่นี่สามารถมาคลิกเพื่อเปลี่ยนสีได้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเปลี่ยนสีได้นะครับ หรือบางคนไม่ได้ทำหายหรอกนะ แต่เราเปิดไฟล์ พี เอ็น จี หรือเปิดไฟล์อะไรสักอย่างขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ย เจ พี จี ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มี paper ใช่ไหมเราสามารถสร้าง paper มาได้ด้วยการคลิกขวาที่ layer ตรงชื่อตรงนี้นะ ตรงนี้อย่าไปคลิกตรงนี้นะ ถ้าคลิกตรงนี้ไม่เจอนะครับ ใครใช้ iPad ก็กด touch ค้างนะ touch ค้างที่ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นคำสั่งแบบนี้ขึ้นมานะครับ ว่า new layer นะครับ มันจะมี paper เนี่ยนะครับสร้างขึ้นมานะครับ ถ้ามีอยู่แล้วมันจะทึบนะครับ paper อนุญาตให้มีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ในโปรแกรม อันนี้สำหรับคนที่ทำเครื่องมือพัง อันนี้เผลอลบไปอ่าไอ้ตัว Navigator ลบไป ลบไปเงี้ยนะเราเครื่องมือหาไม่เจอนะครับ มันมีอยู่สองทางนะครับ วิธียากก่อนก็คือตอนแรกไปค้นใน Windows นะครับเครื่องมือก็อยู่นี่แหละนะไอ้พวกตระกูล Sub Tool ตระกูล Navigator Launcher นะแต่หลายคนแบบบางทีไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรแต่ละ panel เนาะเราก็ไปที่ Windows ตรงนี้นะครับ เราไปที่ Workspace นะครับ เราสามารถเข้าไป reload ได้นะ reload ในสิ่งที่เราเคยก่อนหน้านี้นะ เคยทำก่อนหน้านี้ปึ๊บอ่าเนี่ย reload แล้วกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับสำหรับบางคนนะที่เข้ามาครั้งแรกสุดนะแล้วแบบหน้าต่างมีเครื่องมือน้อยนะบุกไปเยอะมากเนี่ยให้ให้ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ Workspace นะครับ อันนี้ครูออมแนะนำเลยนะคือให้เลือก Comic ครบที่สุดนะครับ ในการใช้งานกดหนึ่งทีปุ๊บเนี่ยจะหน้าตามานี้พอเลือก Comic เสร็จให้เลือก Color Wheel ออกมาด้วยนะครับ Color Wheel ก็คือ Workspace เนี่ยจะช่วยชีวิตคุณเลยนะเวลาที่หาเครื่องมือไม่เจอนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องปัญหาของการใช้ไม้บรรทัดนะครับเป็น symmetrical ruler หรือไม้บรรทัดตัวไหนก็แล้วแต่มันไม่ทำงานนะครับ ต้องดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดไม้บรรทัดเป็นสีเขียว ให้เราใช้เนมตัว operation นะครับ ไปจิ้มที่ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็กดนะครับตรงกลมๆตรงนี้นะจะมีปุ่มกลมๆอยู่นะครับ กดให้ทำงาน มันก็จะทำงานได้นะครับทำงานได้แหละ บางคนก็ยังไม่ทำงานอยู่นะ ตรงนี้มันจะมี snap to special ruler ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดกดออกนะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ไม่รู้นะ ให้เรากดหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมมันก็จะสามารถทำงานได้ ครูออมเสริมการใช้ไม้บรรทัดให้หนึ่งวิธีเลยก็คือเวลาที่เราใช้ symmetrical ruler ให้เราสร้างอีก layer หนึ่งเราวาดรูปไปเลยนะ เวลาเราสร้าง layer หนึ่งเราวาดรูปวาดไม่ออกหรอก ในตรงนี้นะครูออมแนะนำว่าให้เรากดตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปกล่องไม้บรรทัดอยู่นะครับ ใน layer ของไม้บรรทัดนะ เราเราเลือก show in all layer ตรงนี้ครับ หลังจากนี้มันก็สามารถวาด layer ไหนก็ได้นะไม่งั้นมันจะต้องวาดในเฉพาะใน layer ที่มีไม้บรรทัดเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาไม่ใช้ก็แนะนำว่าปิดตาไปปึ๊บเลยถ้าทำอย่างนี้เราสามารถสร้างไม้บรรทัดกี่ layer แล้วทิ้งไว้ก็ได้ อีกปัญหาหนึ่งก็สำหรับคนที่ใช้พวกคอมพิวเตอร์นะ หรือว่าใช้ iPad ที่มีปากกานะครับ นั่นคือเรื่องของการกด Ctrl Z กดติดบ้างไม่ติดบ้างเรากดแล้วเครื่องมือมันเปลี่ยน เวลากด Ctrl Z นะ ให้เรากด Ctrl เนี่ยค้างอย่างนี้นะแล้วก็ตบตบ Z อย่างนี้ตึ๊บตึ๊บอย่ากดอย่างนี้ อย่างเงี้ยไม่โอเคไม่ work กดพร้อมกันจะชอบมีปัญหา ให้กด
No.
Ctrl ค้างค้างไปเลยกด Z ตบไปแบบนี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องการใช้พวกตระกูลปุ่ม reset นะครับ ปุ่ม reset จะหน้าตามานี่กลมๆเนี่ย reset นะปุ่ม reset เช่นเอามาทำอะไรได้บ้างนะ เช่นเราใช้ปากกา G Pen เนี้ยนะครับ เนี่ยเราก็เขียนเขียนได้ใช่ไหมทีเนี้ยบางทีเราอาจจะไปปรับค่ามัน
Okay.
ปรับไปปรับมาแล้วมันไม่ใช่อะแล้วเราหลอกเฮ้ยลืมตอนแรกเป็นยังไง เราสามารถกด reset นะครับเพื่อให้กลับมาเหมือนตอนแรกได้ เช่นเดียวกันในตัว Navigator นะครับ ตรงนี้ สมมุติเราเรามีไปหมุน เรากดปุ่ม reset ได้เลยนะครับไอ้พวกนี้ reset ไม่ได้นะไอ้พวกนี้มันจะมันจะไอ้นี่ไว้
No.
นะครับแต่จะ reset พวก R ได้นะครับสามารถปุ่ม reset ได้ อันนี้ก็เจอบ่อยนะ หลายๆคนชอบเออลบเครื่องมือทิ้งบางทีเราโหลดเครื่องมือมาเผลอไปกดถังขยะหายไปเลยทำไงดีให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ คือมันจะมีสามขีดเนี่ยนะครับเกือบๆทุกที่เลยนะ กดหนึ่งทีนะเราไปเลือกตัว add from default นะครับอย่างเช่น pen เนี่ยอันนี้มันคือ pen ใช่ไหม pen หรือ บี จี pen เนี่ยเรากดโอเคปุ๊บมันก็จะโผล่มา ถ้าเกิดว่ามันมีมันหายไปเยอะนะ มันหรือว่ามันเรียกมาก็ไม่เจอ ให้แนะนำให้ไปโหลดนะ ให้ไปโหลดมาจากพวก Official นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเซฟงานนะ ปกติคนทั่วไปนะที่ที่ไม่รู้ว่ามัน export หรืออะไรได้เนี่ยเขาก็ใช้การเซฟไฟล์แล้วก็เซฟนะ save as save อะไรไปก็แล้วแต่นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมภาพมันค่อนข้างใหญ่ไซส์ใหญ่บางทีเอาไปลงในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มไม่ได้เช่นเว็บตูนหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะแล้วเราจะทำยังไงนะให้มัน export ไปเล็กลง บางคนก็ใช้วิธีการ edit นะ change image resolution นะแล้วก็ลดสามารถลดได้นะ แต่ว่าข้อเสียการลดตรงนี้คือบางทีลดไปเผลอเซฟซวยเลย ถ้าเกิดคุณจะเซฟให้มันไฟล์เล็กจากที่เราใช้เซฟใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็น export single layer นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย export single layer ทีเนี้ยพอเรากดเซฟแล้วเนี่ยมันจะถาม quality เท่าไหร่แต่ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ กลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่ม out output size นะครับ กว้างเท่าไหร่ กว้าง หนึ่งพัน อะไรเงี้ยครับเนี่ยสังเกตมันจะลิงก์ให้เลย ข้างล่างมันจะขนาดตามข้างบนนะครับ เป็น ratio เดียวกันเลยนะครับก็โอเค เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นไฟล์ที่เล็กลงเนี่ยเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยนะ เมื่อกี้เราพูดเรื่องเซฟแล้วใช่ไหมเราพูดดีมันมีพื้นที่ขาวเยอะ เราเราจะเอาแค่น้องคาร่าแบบสวยๆอ่ะ ก็คือไปที่ edit นะครับ มันจะมีคำว่า canvas size นะครับ ตรงนี้ change canvas size นะครับ canvas เรากรอบกรอบรูปนะ มันจะมีพวกเขาเรียกว่าตัวตัวสำหรับย่อขยายนะครับ สามารถย่อได้นะครับบีบให้มันพอดีพอดีนะครับ จะ enter ตก enter ไปเลยหรือกดโอเคก็ได้กดปึ๊บนี่เราค่อยเซฟไปนะครับ มันจะได้มีขนาดที่พอดีกับรูปที่เราวาดส่วนถ้าเกิดว่าบางทีเรามีขนาดที่ชัดเจนอยากจะให้มันจัตุรัสเราก็เริ่มเหมือนเดิมนะ canvas size เหมือนเดิมนะ เราคราวนี้เราใส่ไปเลย สองพันคูณสองพัน อ่าพี่ครูมี trick นิดนึงนะ เวลาถ้ามันเจอภาพอย่างนี้พยายามอย่าทำแบบนี้ แบบนี้ไม่โอเคนะ แนะนำให้อย่างนี้ ให้มันมีให้มันปล่อยพื้นที่ทั้งหมดเยอะๆนะ จะดูจะดูเป็น layout ที่สวยกว่านะครับ Photoshop ก็มีนะ จริงๆปุ่มหลายๆปุ่มที่ครูสอนวันนี้มันมันใน Photoshop มีเหมือนกันนะ จริงๆมัน copy Photoshop มาเลยก็ได้นะ
อ่าบางคนนะที่ใช้ Clipstudio ใช่ไหมจะมีความคิดว่า รู้สึกว่าหัวปากกานี่มันเล็กจังเลย เรามีวิธีนะ ขยายใหญ่กว่านี้ได้เท่าตัวเลยนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า preference นะครับ หรือกด Ctrl K ก็ได้นะ หรือ Command K ทีนี้มาหาคำว่า ruler unit แล้วก็เราปรับตรงค่า unit ให้มันเป็น pixel px ทีนี้สังเกตไหมว่ามันจะ หนึ่งร้อยเนี่ยกลายเป็น หนึ่งพัน นะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันมันใหญ่ขึ้นสิบเท่านะ หมายถึงมันเปลี่ยนหน่วยเป็น px ให้ เป็นพิกเซลให้ ทีเนี้ยมันสามารถขยายได้ถึง สองพัน เลย อันนี้คือสูงสุดที่ Clipstudio ทำได้แล้วนะ สุดท้ายนะอันนี้เป็นโบนัสเลยนะครับสำหรับ คนที่ดูคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือการรีเซ็ตทุกอย่างนะครับของ Clipstudio เลยให้เหมือนกับตอนที่มันเพิ่งจะเปิดครั้งแรกเลย เหมือนที่โหลดเสร็จครั้งแรกนะครับ วิธีแก้ปัญหานี้ทำได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ บน iPad ทำไม่ได้นะครับ อันนี้คำเตือนนะ อย่าเพิ่งกดตามนะฮะ ถ้ากดแล้วนะครับ บัตรหายหมดเลยนะครับ ที่เคยโหลดมาทุกอย่างเกลี้ยงเกลาเลยนะ เอาไว้สำหรับเจอปัญหาหนักๆเช่นไอ้นี่หายไอ้นั่นหายนี่กดไม่ได้เหมือนเขาคือคือแบบจนปัญญาแล้วอะนะครับ คือกดนู่นกดนี่ไม่เจอแล้ว วิธีแก้ปัญหาคืออันนี้ปิดไปก่อนนะ ต้องปิดไปก่อนนะครับ ห้ามเปิดนะ ตอนเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ มันจะมีหน้าต่างนี้ใช่ไหม ให้เรากด shift ค้างนะครับ กด shift ค้าง start มันจะมีหน้าต่างนี้โผล่มาครับ หน้าต่างเนี้ย เราก็สามารถกด select all ไปเลยนะครับ แล้วกดโอเคไปเลยนะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็จะออกมาเหมือนตอนแรกสุดเลยนะครับ เหมือนตอนที่เพิ่งโหลดครั้งแรกเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ได้ใช้บางอย่างที่สอนไปนะครับ สามารถช่วยแชร์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ครูออมด้วยนะ แล้วใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ อยากจะให้ครูออมช่วยหาวิธีแก้ไขปัญหาอะไรใน Clipstudio นะ ก็พิมพ์มาถามได้เลยตาข้างใต้นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากจะเรียนนะอยากจะเรียนครูออมนะ ก็ติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะในเพจของครูออมนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้สวัสดีครับ